เป็ดเชิญยิ้ม ใจสลาย โควิดคร่าแม่วัย 89 ปี จากไปไม่ทันร่ำลา ซ้ำร้ายพ่อวัย 94 ติดเชื้อด้วย เข้ารับการรักษาตัวจากโควิด -19 มาพักหนึ่งแล้วสำหรับคุณแม่และคุณพ่อของเป็ดเชิญยิ้ม อดีตนายกสมาคมศิลปินตลก โดยล่าสุด 29 มิถุนายน 64 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา เป็ดเชิญยิ้มแจ้งข่าวร้ายว่าได้สูญเสียคุณแม่วิจิตร โพวิจิตร อายุ 89 ปีในขณะที่คุณพ่อสุเทพ โพวิจิตร อายุ 93 ปี ซึ่งติดเชื้อพร้อมกัน ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวช ดร.พิริยะ โพวิจิตร ลูกชายของเป็ดเชิญยิ้มเปิดเผยผ่านวันบันเทิงว่า คุณปู่กับคุณย่าติดโควิด -19 จากแม่บ้านที่บ้าน ซึ่งแม่บ้านติดมาจากข้างบ้านอีกที เข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน ซึ่งคุณย่ามีอาการเชื้อลงปอด ทำให้ปอดได้รับความเสียหายมากอาการสูตรเดียวกับน้าค่อมเลย ส่วนคุณปู่แข็งแรงกว่าเลยไม่ทรุดเหมือนคุณย่า ตอนนี้ยังไม่มีใครบอกเรื่องคุณย่ากับคุณปู่ เพราะสุขภาพและสภาพจิตใจ ส่วนคุณพ่อเป็ดเชิญยิ้มก็ยังทำใจไม่ได้ เพราะทุกอย่างรวดเร็วมาก ทำอะไรกันไม่ได้เลย แม้แต่กอดลายังทำไม่ได้ สำหรับพิธีฌาปนกิจจะมีขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม 64 เวลา 10 นาฬิกาที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารจากนั้นจะมีพิธีสวดอภิธรรมอัฐิในวันที่ 1-3 กรกฎาคม เวลา 18 นาฬิกา ขณะที่เป็ดเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพครั้งสุดท้ายที่ได้ล้างเท้าพ่อกับแม่พร้อมข้อความอาลัยระบุว่าเมื่อรู้ว่าพ่อกับแม่ติดเชื้อใจสลายไปทุกที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนทุกที่ที่ทำได้ขอเพียงอย่างเดียวให้แม่หายป่วยขอให้หายจากโควิดเพื่อได้ล้างเท้าแม่อีกสักครั้งกอดและหอมแม่อีกสักครั้งแต่เมื่อโรงพยาบาลแจ้งมาว่าแม่เสียแล้วน้ำตาเต็มใบหน้าไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าแม่ไม่มีโอกาสได้กอดแม่อีกแล้วจากนี้คงเหลือแต่พ่อซึ่งยังอยู่โรงพยาบาลอาการเริ่มอ่อนแอลงเพราะเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อ 26 มิถุนายนอายุครบ 94 ปีโควิดโหดร้ายเหลือเกินเตรียมส่งแม่ไปอยู่บนสวรรค์แล้วรอผมอยู่ที่นั่นแหละแม่รักแม่ครับผมรักแม่ ทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ